ฝึกสมองอย่างไรให้เลิกวิตกกังวล วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะมีสาระดีๆมาฝาก ซึ่งแพรได้อ่านจากสาระดีๆ .net นะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะส่งต่อจังเลยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่คนเราแบบมีสภาวะซึมเศร้าอ่ะที่ไม่ใช่โรคซึมเศร้านะ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ ที่เรามีสภาวะวิตกกังวลอย่างเงี้ย ส่วนมากเราก็จะหาที่ระบายใช่ไหมลงกับคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเราสามารถฝึกสมองของเราตรงนี้ได้ วิธีแรกนะคะ ด้วยการจดบันทึก ไม่ว่าจะเป็นจดลงกระดาษ หรือว่าบนเครื่องมือ โทรศัพท์ของเราก็ได้ แล้วเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เราเขียนไปเนี่ยค่ะ บันทึกไป สมองมันจะรู้สึกว่ามันเริ่มผ่อนคลายแล้วไม่ต้องเปลืองพลังงานในจดจำในสิ่งต่างๆ และตรงเนี้ยมันหมายถึงว่าเวลาที่เราจดเราอะไรลงไปเนี่ย สมองมันเริ่มแบบผ่อนคลาย เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเขียนอะบางครั้งเราเขียนเขียนอยู่อย่างเงี้ยความโกรธหายก็มีนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ทุกคนไม่ต้องบันทึกไว้นะ แค่เขียนแค่ระบายพอ อันนี้ในความรู้สึกของแพรว่า เราไม่ต้องไปจดจำหรอกในสิ่งที่มันไม่ดีอะเราปล่อยไปเลย แต่ถ้าเราปล่อยไม่ได้เราหาที่ระบายไม่ได้เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็วิธีที่2ค่ะ เขาบอกว่าการฝึกสมาธิอันนี้คือเห็นด้วยมากๆเลย ฝึกสมาธินะคะ แพรก็เป็นคนหนึ่งที่ฝึกสมาธิเหมือนกัน แล้วจะรู้ว่าในห้องที่มันเคยรกๆอ่ะ ห้องเปรียบเหมือนสมองของเรานะคะ หมายถึงห้องสมองของเราเนี่ยแหละ พอฝึกสมาธิไปสักพัก ทุกอย่างมันจะเริ่มจัดวางค่ะ มันจะเริ่มแบบเป็นระเบียบมากขึ้น สังเกตดูไหมทำไมเวลาที่เราเจอปัญหาเราหาทางออกไม่ได้ เราต้องถามตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เราเสพคือเรื่องอะไร วันนี้เรายังดูละครน้ำเน่าละครอิจฉาริษยาข่าวที่แบบว่ามันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตหรือเปล่า อันนี้ต้องศึกษาต้องถามใจตัวเองนะคะ ถ้าเราดูแต่สิ่งพวกนี้มันแปลว่าในสมองของเราเนี่ยมันก็จะสะสม แต่ ไม่อยากเรียกว่าขยะ แต่ว่าเรียกในสิ่งที่มันไม่ดีมากกว่า มันก็จะสะสมแต่สิ่งพวกนี้นะคะ มันทำให้เวลาที่เราเจอปัญหานั้นเรามองหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าเราสะสมแต่สีดำลงไปนึกออกไหม เวลาที่สมองของเรามันสะสมกับเรื่องอะไรอะถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ไปดูอะไรที่มันเป็นสาระดีๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จ โอกาสที่มันจะก้าวไปข้างหน้านะคะ เราดูในสิ่งพวกนั้นโอเค มันจะสามารถสร้างตัวนี้ได้ แต่ถ้าเราไปดูในสิ่งที่มันลบๆเวลาที่เราเจอปัญหาล่ะ เราจะไปหยิบอะไรในสมองของเรามาใช้อ่ะ มันก็ไม่มีใช่ไหม เพราะว่าสมองของเราเราก็รับแต่พลังงานลบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่ทุกคนแบบสามารถนำไปใช้ได้ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วยนะคะ